สวัสดีครับมาพบกันใน episode แปด ตอนที่ หก กันนะครับลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีตุลภูมิใจที่จะนำเสนอนะครับโอ้โห สวยมากๆนะครับคูทูลูของคนลัคนาราศีกรกฎครับผมลัคนาราศีกรกฎนะครับสิบเจ็ดสิงหาจนถึงประมาณสิบเจ็ดกันยานะครับเป็นปูแบบคาทูลู อุ้ยสวยมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในเดือนนี้คนลัคนาราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมอ่ะมาดูกันครับว่าเราวางดาวไว้แบบไหนบ้างเอ่ยเดี๋ยวนะขอดูรูปนิดนึงอืมนี่ครับตอนเจนออกมามันก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับผมอ่ะกรกฎนะครับดาวเดือนนี้ของคนลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างไรบ้างครับผมอ่ะขอย้ายตรงนี้มานิดนึงอ่าโอเคนะตอนเจนภาพออกมาแรกๆเราก็จะใช้ concept ของเอ่อ Chariot บ้างเนาะใช้ปูบ้างใช้อะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะในเดือนนี้คนลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยครับอ่ะเดี๋ยวนะวางลงมานิดหนึ่งก็แล้วกัน โอเคนะครับอ่ะลัคนาราศีกรกฎเองจริงๆไม่ค่อยเสียหายอะไรเท่าไหร่เพราะดาวที่อยู่ในเรื่องของอริมรณะและวินาศะเนี่ยไม่มีนะครับมันก็คือแบบว่าส่งๆก็ก็ไปเรื่อยๆนะครับช่วงนี้อาจจะดีๆดีอยู่นะคนลัคนาราศีกรกฎไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเพราะว่าอริมรณะและวินาศะไม่มีดาวเลยนะครับผ่านเลยไหม <laughs> ไม่ต้องทำนายเนาะมันดูดีอ่ะมันดูดีอ่ะมันก็ไม่ต้องทำนายเนาะมันดูมีความสุขอ่ะเนาะเหมือนเรือลำหนึ่งลอยลอยตามกระแสตามความผันแปรลำน้ำใหญ่อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะดาวอาทิตย์เองตกอยู่ในเรือนของกระดุมพระนั่นนั่นหมายความว่าในเรื่องการงานการเงินความมีหน้ามีตาความมีเกียรติความรับผิดชอบสิบเจ็ดสิงหาคมจนถึงประมาณสิบเจ็ดกันยาเป็นเกษตรบดีด้วยนั้นถือว่าดีครับถือว่าดีก็ดีต่อเนื่องมาจากดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนาเมื่อเดือนที่แล้วเป็นอาทิตย์ที่เป็นมหาจักรถูกไหมใช้อำนาจเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็มาใช้ความมั่งคั่งมั่งคงอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของทรัพย์สินการเงินนั่นเองอาจจะมีเรื่องของดาวอาทิตย์ที่ตกอยู่ในเรื่องของกระดุมพระเนี่ยน่าใหญ่ใจโตบ้างเนาะมือเติบบ้างใช้เงินแบบมือเติบบ้างตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าอะไรเพราะว่าอาทิตย์ที่เข้าอยู่ในเรือนของกระดุมพระเนี่ยมันต้องใช้เงินใช้อะไรในการที่จะแบบว่า ซื้อตำแหน่งซื้อนู่นซื้อนี่อะไรประมาณนี้มันเหมือนกับว่าเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะคนลัคนาราศีกรกฎมันประมาณนี้นะครับงั้นดาวอาทิตย์เองเนี่ยถ้าถามว่าในช่วงนี้เองถือว่าดีไหมดีในเรื่องของการงานการงานนำมาซึ่งการเงินมีเรื่องของการวางแผนในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะครับมีดาวพุธในเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเกิดขึ้นด้วยนะถือว่าอาจจะมีการทำสัญญาข้อตกลงในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานเกิดขึ้นได้ดาวที่ มีอิทธิพลต่อคนลัคนาราศีกรกฎเลยในช่วงนี้คือดาวศุกร์ครับ เพราะว่าดาวศุกร์ยังเป็นดาวศุกร์ราชาโชคอยู่ คุณยังได้โชคจากในเรื่องของการเงินและความรักอาจจะดูเนื้อหอมมากๆสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าดาวศุกร์ยังอยู่ในลัคนาของคุณยังทำหน้าที่ของเขาอยู่นะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตรงข้ามมีดาวเกตอยู่ฮะมีดาวเกตก็แปลว่าแบบคู่ครองและหุ้นส่วนใช่ไหม เพราะอยู่ในเรือนของปัตตานีอาจจะมีเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์ในเรื่องของการคิดงานใหม่ๆเกิดขึ้นใช่ป่ะ หรืออาจจะมีคู่ครองใหม่ๆเข้ามา มีคนใหม่ๆเข้ามาแนะนำธุรกิจเข้ามา อะไรแบบนี้ ธุรกิจเกี่ยวกับอะไร ธุรกิจเกี่ยวกับบิตคอยน์ไหม เออเนาะ เป็นไปได้อยู่เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นดาวเรื่องการเงินใช่ไหม การเงินมันทับลัคนาคุณ ถูกป่ะ ความรักทับลัคนาคุณ แต่มีเกณฑ์เป็นเรื่องของการลงทุนในเรื่องของธุรกิจใหม่ๆอ่า อาจจะเป็นเรื่องของแบบว่ามาแนะนำในเรื่องของการเล่นบิตคงบิตคอย เคยไหมสมัยเนี้ยมีแบบว่า add friend เข้ามา add friend เข้ามาแล้วก็คุยไปคุยมา เออ ไม่ทราบว่าพี่จะแบบว่าลงทุนเรื่องเกี่ยวกับ อืม เนี่ยบิตคงบิตคอยไหมอะไรอย่างเงี้ย เคยเล่นไหม เดี๋ยวผมจะสอนให้เนอะเดี๋ยวหนูจะสอนให้ค่ะ อืม นะ ประมาณเนี้ย เออ มึงอย่าไปเสียรู้เขาก็แล้วกันนะ เพราะว่าเจ็ดหกเนี่ยมันเล็งเขาหากันอยู่ มีเกณฑ์จะเสียเงิน เพราะว่าธุรกิจใหม่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน เนาะ <laughs> นะครับ ต้องเป็นเสียงสามแล้วนะ อืม เนาะ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเจ็ดคือเรื่องของ การวางแผน เรื่องของความหวาดระแวงรอบคอบ ถูกไหม เสร็จแล้วเจ็ดเองมีนวางที่ไหน มีนวางเข้ามาทับตัวเองด้วย เฮ้ย อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครอง อ่า อาจจะมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครอง เพราะเจ็ดอยู่ในเรือนปัตตานี คู่ครองและหุ้นส่วนแล้วมาทับตัวเรา โอ้ มีเกณฑ์แต่งงานเว้ย ใช่ป่ะ แล้วดาวศุกร์ก็ทับด้วย แล้วมีเกณฑ์เนี่ยคู่บุญเข้ามา อ่า ในเรื่องของความรักมีเกณฑ์จะเข้า แต่มีเกณฑ์จะเข้าก็มีเกณฑ์จะออกเข้าเข้าออกออกด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหกกับเจ็ดมันคู่ศัตรูไง แล้วเจ็ดโยกเข้าหาห้าด้วยไง บางทีแบบว่าเผื่อเลือกเยอะแยะมากมาย อะไรประมาณนี้ ทีนี้พอไปตีความเรื่องของการเงิน ก็เป็นเรื่องของการลงทุนเนาะ ทำงานมาเหน็ดเหนื่อย เอ้ย ฉันอยากจะแบบวางแผนในเรื่องของการลงทุน อ่า มีธุรกิจ มี Forex ป่ะ เกี่ยวอะไรกับ Forex ป่ะ อืม ไม่เกี่ยวเนาะ อืม ประมาณนี้ใช่ไหม ก็ย้ายเข้ามาทับได้ แล้วก็คนลัคนาราศีกรกฎเองเนี่ยมี หกศูนย์ ใช่ไหม รักเก่าๆ รักแปลกๆ เอ อใช่ป่ะรักเก่าๆรักแปลกๆเพราะว่าศูนย์มาเป็นลาภะให้คุณไงเนาะแล้วศูนย์มาอยู่ที่ไหนอยู่ในปัตตานีเห็นป่ะเออเนาะเห็นไหมมันโยกกันไปโยกกันมาเนาะก็เลยแบบว่าเนี่ยเนื้อหอมเนื้อหวานคนรักเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาหาคุณได้เพราะศูนย์อยู่ในเรือนของลาภะแล้วย้ายเข้ามาเป็นนวางในปัตตานีอ่ะเนาะเรื่องของความรักเป็นเรื่องรักเก่าๆได้ไหมคนต่างชาติได้ไหมคนแปลกๆได้ไหมในเรื่องของการเงินเป็นเงินเก่าๆเงินตกเบิกได้ไหมได้คนลัคนาราศีกรกฎช่วงนี้จนถึงนี่เลยหนึ่งธันวาคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเก่าๆที่กลับมาเช่นเงินในส่วนของประกันเนี่ยเก็บสะสมประกันครบแล้วเงินในส่วนของอะไรอีกอะคอมมิชชั่นเงินในส่วนของที่แบบว่าอยู่ดีๆเออเงินครบบัญชีครบอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ได้ไหมได้หรือหนี้สินเก่าเออกลับขึ้นมาได้ไหมได้เงินตกเบิกได้นะครับเพราะนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้เงินเก่าของคุณกลับขึ้นมาในขณะเดียวกันถ้าจะแปลความในเรื่องของความรักมันก็คือแฟนเก่านั่นแหละกลับคืนมานั่นเองสามคือความกล้าความขยันใช่ป่ะอังคารคือความกล้าความขยันเป็นทั้งปะและเป็นทั้งราชาโชคเขาบอกปะนี่ก็คือแบบว่าโดนเบียดเบียนเนาะส่วนราชาโชคทำน้อยได้มากอ่าเพราะฉะนั้นทำมากได้น้อยทำน้อยได้มากอยู่รวมกันเพราะนั้นก็ขยันขยันเข้าไว้ก็ดีต้องเกิดการเคลื่อนไหวสำหรับคนลัคนาราศีกรกฎถึงจะนำพามาสู้ในเรื่องของการเงินนั่นเองนะครับเพราะว่าสามหกเป็นคู่มิตรกันอังคารปากหวานศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเออประมาณนี้นะครับราหูล่ะราหูอยู่ไหนราหูอยู่ในเรือนของพันธุวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องบ้านวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องนู่นเรื่องนี้วุ่นวายอยากจะไปเที่ยวเนาะวุ่นวายในเรื่องของการงานฉันอยากจะทำนู่นอยากจะทำนี่มากมายถือว่าดีไหมถือว่าดีถือว่าอยู่ไม่นิ่งเนาะมีอะไรให้ทำมีอะไรให้แบบว่าต้องออกจากบ้านทุกวันแบบนี้ได้ไหมได้เพราะว่าราหูเป็นอะไรที่แปลกเป็นอะไรที่เกิดการเคลื่อนที่อังคารก็เป็นลาภะถูกไหมครับแล้วเกิดราหูย้ายเข้ามาในพันธุเปลี่ยนแปลงบ้านเดี๋ยวจัดบ้านเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวซื้อของเข้า เสียเงินเป็นหก เจ็ด เก้าอย่างเงี้ยนะครับดาวมันไม่ได้เสียหายนะครับแต่ว่าดาวมันทำหน้าที่แบบว่าเดี๋ยวอะไรของมันก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยดาวพฤหัสครับอยู่ในเรือนของอะไรครับอยู่ในเรือนของสุภาพความสุขความเจริญแล้วมาอยู่ในเรือนของปุตตะอ้าวมีคนมีความรู้เข้ามาผมมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบิตคอยน์เข้ามานำเสนอ <laughs> ใช่ปะวะ ไม่รู้เนอะอ่าประมาณนั้นอาจจะเป็นเรื่องของพฤหัสที่แบบว่ามีความรู้แล้วเข้ามาเป็นปุตตะเป็นบริวารของเราหรือเราเองอาจจะมีการเรียนรู้เรียนรู้ในเรื่องของการทำ Midjourney ในการทำภาพอะไรแบบนี้ เอ ไอ ป่ะประมาณนี้เนาะเอ อนะเพราะนั้นถือว่าดาวไม่เสียหายเลยนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาของคนลัคนาราศีกรกฎที่กำลังจะเรียนรู้สิ่งต่างๆนะครับก็สรุปตามเนี้ยคือดาวไม่เสียเลยเป็นดาว entertain ด้วยซ้ำเนาะก็เรียนรู้กันไปอ่ะในช่วงที่สองดาวพุธก็ย้ายเข้าสหชะนะยี่สิบสิงหาจนถึงประมาณสองกันยาเป็นดาวพุธมนพูดเรื่องเก่าๆกับคนรอบข้างเป็นเกษตรดีมหาอุดพูดเรื่องเก่าๆพูดเรื่องเก่าๆจะค้าขายก็ขายของเก่ากับคนรอบข้างนั่นแหละถ้าคุณเป็นเซลล์คุณก็ต้องขายของเก่าๆเอาเคสที่แบบยังไม่ปิดเอากลับมาปิดใหม่เนาะเพื่อนคนไหนยังไม่ซื้อของอ่ะยังไม่ซื้อน้ำหอมจากฉันอ่ะกลับมาซื้อใหม่นะยังไม่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์จากฉันอ่ะกลับมาซื้อใหม่ก็ไปขายของได้เจอเจอเพื่อนได้พบเพื่อนมากหน้าหลายตาแต่แปลว่าเป็นอาจจะเป็นเพื่อนเก่าๆประมาณนี้กินโต๊ะจีนโต๊ะแชร์ประมาณนี้ไปมีเพื่อนหัสอยู่ตรงนี้นะครับคอยสนับสนุนอยู่นะครับเราก็ไปในช่วงที่สามถือว่าดาวเห็นไหมดาวช่วงนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับง่ายๆนะครับผมแล้วก็ในช่วงที่สามดาวพุธเองย้ายกลับมาเนาะย้ายกลับมาอยู่ในเรือนของกระดุมพระอีกละมาวางแผนอีกละไปเจอเพื่อนมาก็เลยกลับมามีความคิดไอเดียสร้างสรรค์เสร็จแล้วดาวศุกร์ย้ายจากตัวเองย้ายเข้ามาเป็นกระดุมพระมาวางแผนหนึ่งสี่หกก็เลยมาทำสัญญาข้อตกลงในเรื่องของการเงินเกิดขึ้นนะครับถือว่าไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยก็ไม่ต้องทำลายเนาะ ไม่มีอะไรที่เสียหายอ่ะแต่จะมีช่วงนี้ที่แบบว่าอ่ะดาวพฤหัสจากที่เป็นสุภาก็มีนวางย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของมันทุดูแลพ่อดูแลในเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะดาวเสาร์เองอยู่ในปัตตานีก็ย้ายเข้าไปอยู่ในวินาศเพราะนั้นก็ระวังในเรื่องของอารมณ์ปนแปรของตัวเองหน่อยหนึ่งแล้วก็ระวังในเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนที่แบบว่าอาจจะเข้ามาแล้วก่อความเป็นวินาศเกิดขึ้นได้นะครับนี่คือคนลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูปูในรูปแบบของโอ้โห โคตรสวยโคตรสวยกันดีกว่านะชอบมากเลยอันนี้คือทำ แรกๆเลยนะครับได้ปูกับดาวเดอะมูนใช้คอนเซปต์ใส่เข้าไปปุ๊บอออกมาเป็นรูปแบบแบบนี้เลยนะครับจะทำนายน้อยหน่อยเนาะเพราะว่าแบบว่าคนลัคนาราศีกรกฎไม่ค่อยมีอะไรที่แบบ ไม่มีอะไรเสียมันก็ใช้ชีวิตไปนะครับอ่ะเลือกทีมกันคุณจะเป็นปูผีเนาะเป็นปูผีตัวที่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่หรือคุณจะเป็นปูจันทาอ่านะปูจันทาตัวที่ห้าตัวที่หกตัวที่เจ็ดตัวที่แปดให้เลือกไพ่หนึ่งใบเป็นไพ่ประจำตัวเสร็จแล้วเลือกทีมที่หนึ่งคือเลือกเลือกปูผีเลือกปูที่สองคือปูจันทาอ่านะครับประมาณนี้นะเลือกทีมที่สองอ่ะพร้อมแล้วอย่างเลือกไพ่ประจำตัว หนึ่งถึงแปด และเลือก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด และเลือกทีมทีมที่หนึ่ง นะปูผีหรือทีมที่สองนะปูจันทาอ่ะพร้อมแล้วกันนะไพ่ใบที่หนึ่งครับปูที่หนึ่งบอกว่าคุณเป็น Hermit ครับ ดูแบบว่าโอ้ทุกอย่างมันดีหมดอ่ะฉันก็เลยปลีกวิเวกอะไรเงี้ยนะดูแบบว่ามีสังคมมีส่วนตัวของฉันอ่ะอ่ะใบที่สองใบที่สองบอกว่าเป็น the world อ่าครบทุกสิ่ง อย่างกับซิงเกิลนะครับเพราะฉะนั้นก็อะไรก็ฉันอะไรก็ฉันก็คือประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆประมาณนี้นะอ่ะใครเลือกใบที่สามเป็นตัวตนนั่นคือ the tower เออใช่ป่าวะไอ้ the lover โอ้โหเป็นคนที่แบบว่านักรักบรรลือโลกเพราะดาวศุกร์ทับลัคนาเนาะอะไรก็ยอมให้หมดทั้งสิ้นนะครับและอันที่สี่อันนี้เป็น The Lover นะอันที่สี่ได้ไพ่ใหญ่ทั้งนั้นเลยอันที่สี่บอกว่า two of cup นะสองถ้วยก็คือเอ่อการเป็นหุ้นส่วนกันนะเป็นคนที่แบบว่า เอาใจเขามาใส่ใจเราอ่าใครเลือกใบที่ห้าเป็นตัวตนนะครับคุณจะได้เป็นห้าคทานะปัญหาลุมเล้าก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเกาะทีละเกาะนะครับแล้วก็ อันที่หกครับเขาบอกว่าเป็นสิบคทาโอ้ยทำตัวให้มันยุ่งเข้าไว้เพราะมันเป็นสิบคทายุ่งวุ่นวายหมึกตึม <laughs> นะอันที่เจ็ดใครเลือกใบที่เจ็ดอ่าใบที่เจ็ดสเตงฉันจะต้องเป็นผู้หญิงที่อดทนฉันต้องเป็น กรกฎที่อดทนอ่าประมาณนี้แล้วก็ใบที่แปดครับใบที่แปด <laughs> สิบดาบอดทนไม่เท่าไหร่โอ้โหโคตรเหนื่อย เหนื่อยโคตรอืมประมาณนี้เนาะฝั่งนี้ไม่ค่อยดีเนาะอ่ะพอมาดูฝั่งนี้ปุ๊บเนี่ยใครเลือกทีมที่หนึ่งนั่นหมายความว่าการงานของคุณเป็น The Hermit เงียบเงียบเนาะการเงินล่ะการเงินของเป็น The World โอเคมีเงินเข้า ใช้จ่ายเงินไปนะไม่มีปัญหาในเรื่องของการเงินแล้วก็ ความรักความรักเป็น The Lover เป็นนักรักบรรลือโลกพอดีเลยสุขภาพสุขภาพเป็นสองถ้วยถือว่าดีอ่านะถือว่าดีถือว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเพราะนั้นมาจับรวมกันทีมที่หนึ่งเนี่ยจะบอกว่าคุณเองเป็นคนที่แบบว่ามีโลกส่วนตัวสูงแต่คุณเองก็ไม่ได้ละทิ้งสิ่งต่างๆจากโลกนี้ไปคุณเองก็ยังมองโลกรอบข้างยังแบบว่าเคลื่อนไหวไปตามสิ่งเร้าต่างๆนานาด้วยความรักและด้วยความเข้าใจเออนะเพราะนั้นคนลัคนาราศีกรกฎในทีมที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับดู Hermit Hermit แต่ก็ยัง ยังแบบว่าสอดส่องดูทุกสิ่งทุกอย่างยังทิ้งทุกอย่างไปไม่ได้ยังใช้ความรักยังใช้ความกังวลยังมีความกังวลยังมีความต้องการเหมือนกับปุถุชนธรรมดาทั่วๆไปยังใช้แรงขับเคลื่อนของปุถุชนธรรมดาในการที่จะใช้ชีวิต เสือกได้เนาะหลบหนีได้ ปลีกวิเวกได้ทำอะไรก็ได้ประมาณนี้นะครับกับทีมที่สองการงานของคุณนั้นเป็นแบบห้าคทาโอ้ปัญหามาก็ค่อยๆแก้ปันไปเนาะการเงินล่ะการเงินมันดูหนักเหลือเกินเป็นสิบคทาเนาะส่วนความรักฉันจะต้องโคตรอดทนนะส่วนสุขภาพก็ระวังในเรื่องของสุขภาพโอ้โหพลิกด้านเลยเลือกปูผีเป็นปูผีมีเสน่ห์เลือกปูจันทาเป็นปูขาเป๋ <laughs> เนาะเลือกฝั่งนี้มา ทุกข์ระทมเป็นปูเจ้าทุกข์อะนะพอจับรวมกันกลายเป็นโอ้ปัญหารุมเร้าฉันต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยเหรอทำไมชีวิตแค่นี้ยังไม่อดทนพอหรือไงยังต้องให้ฉันทำนู่นทำนี่ทำนั่นมองโลกในแง่เนกาทีฟมากอะไรอะไรก็กูอะไรก็อะไรก็กูนะเพราะนั้น เอออย่าเลือกเลยนะทีมที่สองเลือกทีมที่หนึ่งดีกว่าอ่านะใครเลือกผิดซวยนะจ๊ะอ่านะครับนี่คือลัคนาราศีปูกรกฎครับสวัสดีครับ